สหกรณ์ สหกรณ์คือการรวมกลุ่มกันของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งด้วยความสมัครใจเพื่อดำเนินงานทั้งในด้านความคิด ระบบบริหารจัดการผลผลิต โดยใช้หลักประชาธิปไตย เพื่อสนองความต้องการของสมาชิกคนในกลุ่ม ใครร่วมลงทุนมากก็ได้กลับคืนไปมาก ใครร่วมลงทุนน้อยก็ได้กลับคืนไปน้อย อุดมการณ์สหกรณ์ อุดมการณ์สหกรณ์คือการพึ่งพาตนเองและการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ตามหลักสหกรณ์ทั้งสองอย่างนี้จะต้องอยู่คู่กันถึงจะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีและมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคม การพึ่งพาตนเองกับการพึ่งพาซึ่งกันและกันเท่ากับการกินดีอยู่ดีมีความสุข การพึ่งพาตนเองแบ่งออกมาเป็นสี่อย่าง อย่างแรก ขยัน ทำบ่อยๆ ทำมากๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะได้มากกว่าปกติ สอง ประหยัด รู้จักใช้ รู้จักจ่าย ควบคุมรายได้ ควบคุมค่าใช้จ่าย ไม่ใช่จำกัดตัวเอง หรือใช้จ่ายเลอะเทอะ สาม พัฒนาตน เหมือนกับการเล่นเกมที่ต้องเก็บค่าประสบการณ์เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ดีขึ้น ทำให้สูงขึ้น หรือการทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สี่ หลีกเลี่ยงอบายมุข ไม่นำทรัพย์สมบัติไปลงกับการพนัน สุรา บุหรี่ หรือการเที่ยวเตร่ที่ไม่จำเป็น การพึ่งพาซึ่งกันและกันแบ่งออกมาได้เป็นสี่อย่าง หนึ่ง เสียสละเพื่อส่วนรวม รู้จักให้ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม สอง ร่วมมือกันพัฒนา ถ้าทุกอย่างในองค์กรจะดีขึ้น มากขึ้น สูงขึ้น ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องร่วมมือกันพัฒนา สาม ซื่อตรงต่อกติกา จะต้องมีระเบียบวินัย ข้อบังคับ และจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่สหกรณ์วางไว้ และสี่ มีเมตตารักใคร่กัน เราจะต้องให้ความเป็นมิตร เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องต่อสมาชิกในองค์กร เหมือนครอบครัว และนี่ก็เป็นความหมายเกี่ยวกับสหกรณ์นะครับทุกคน แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เตรียมไปดูตอนต่อไปกันได้เลย กับหลักการสหกรณ์